นภานุภาพคนคิดประดิษฐ์กัน เริ่มผูกพันการบินตามสมัยนภานุภาพแข็งแกร่งและว่องไว ศาสตราวุธสิ่งใหม่ในโลกา นภานุภาพรวดเร็วและเฉียบพลัน เป็นดังฝันแม่นยำและกว้างไกล นภานุภาพแสดงพลังสิวิไล เป็นมิติยุคใหม่แห่งไอที ศาสตราวุธสุดเขียวเล็บที่องอาจเป่าประกาศประกาศสิทธิ์บนน่านฟ้า บินไปไกลถึงคืนวันตัวนภา
นักบิน จึงถือเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด ในการใช้กำลังทางอากาศ แต่กว่าจะเป็นนักบินผู้ที่มีความสามารถ ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้ ผู้ที่จะเป็นนักบิน จะต้องเป็นนายทหารสัญญาบัตรที่สำเร็จจากโรงเรียนในเรืออากาศ ที่ผ่านการตรวจสอบความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ตามที่กองทัพอากาศกำหนด จะรับการคัดเลือกเป็นศิษย์การบิน ให้เข้ารับการฝึกอบรมณโรงเรียนการบินของกองทัพอากาศ ซึ่งจะรับสิทธิการบินปีละ2 รุ่น เมื่อรับคัดเลือกแล้วศิษย์การบินทุกคน จะได้รับการฝึกอบรมที่โรงเรียนการบิน ตามขั้นตอนต่างๆดังนี้ การฝึกยังชีพในป่า เพื่อให้ศิษย์การบินมีความรู้ความสามารถ ในการบังคับร่มลงพื้น เมื่อมีความจำเป็นต้องสละอากาศยาน และยังสามารถยังชีพในป่า ให้มีชีวิตรอดอยู่ได้ขณะรอรับการช่วยเหลือ หลังจากนั้น จะรับการฝึกอบรมในชั้นประถม ซึ่งในชั้นประถมนี้ ศิษย์การบินจะได้รับการอบรมวิชาภาคพื้นที่เกี่ยวข้องกับระบบเครื่องบิน รวมทั้ง วิชาที่เกี่ยวกับการบิน เพื่อให้ศิษย์การบิน นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ไปใช้ฝึกในภาคอากาศต่อไป สำหรับการฝึกภาคอากาศ ศิษย์การบิน จะรับการฝึกบินเพื่อคัดเลือก ผู้มีความสามารถ ที่จะทำการฝึกบินในขั้นต่อไป โดยจะทำการฝึกบินกับเครื่องบินแบบ 16 ซึ่งมีชื่อเรียกขานว่าชิคเก้นประกอบด้วย การฝึกบินเกาะภูมิประเทศ การฝึกบินด้วยเครื่องวัดประกอบการบิน การบินเดินทาง การบินกลางคืน และการฝึกบินหมู่เบื้องต้น เมื่อศิษย์การบินชั้นประถม ผ่านการตรวจสอบภาควิชาการ ในภาคกาศแล้ว ศิษย์การบินจะรับเครื่องหมายความสามารถในการบินชั้นประถม ประดับอยู่บนอกเสื้อด้านซ้าย หลังจากทำการฝึกบินในเบื้องต้นได้แล้วศิษย์การบิน จะได้เข้ารับการฝึกบินกับเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงขึ้น ในชั้นมัธยมดังนี้คือ แบบแรก ศิษย์การบิน จะทำการฝึกบินกับเครื่องบินแบบ 19 ซึ่งมีชื่อเรียกว่ามัสแตง และแบบที่ 2 จะทำการฝึกบินกับเฮลิคอปเตอร์แบบ 8 โดยมีชื่อเรียกว่าฟลิปเปอร์ โดยมีการฝึกบินดังนี้ การฝึกเกาะภูมิประเทศ การฝึกลงสนามบินด้วยเครื่องช่วยเดินอากาศ การฝึกบินหมู่ขั้นก้าวหน้า การฝึกบินเดินทางไปยังสนามบินต่างถิ่น และการฝึกบินกลางคืน เมื่อศิษย์การบินที่ได้รับการฝึกอบรม และผ่านการตรวจสอบมาตรฐานการบินของโรงเรียนการบินแล้ว ศิษย์การบิน จะได้รับเครื่องหมายความสามารถในการบินชั้นที่ 3 ประกาศนียบัตรนักบินประจำกอง และสิ่งสำคัญที่เขาเหล่านั้น ภาคภูมิใจที่สุดคือ การได้รับการบรรจุเป็นนักบินประจำกองทัพอากาศ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของนักบิน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งจิตใจ และร่างกายที่แข็งแกร่ง อีกทั้งความกล้าหาญสมชายชาติทหาร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกำลังทางอากาศ และพวกเขาเหล่านี้ นักบินกองทัพอากาศ จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ พิทักษ์ปกป้องท้องฟ้าไทย และรักษาไว้ซึ่งเอกราชปกป้องท้องฟ้าไทย และรักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยของประเทศไทย ตราบนานเท่านาน ชาติใหญ่ ได้เปรียบ ในการครองอากาศแล้ว ย่อมเป็นเครื่องตัดสินแพ้ชนะของสงคราม ผู้ที่สามารถปฏิบัติการครองอากาศได้นั้น ย่อมเกิดจากคุณภาพของนักบิน ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ดังคำกล่าวที่ว่า สุทันตาเยวะอิทธิยา ผู้ฝึกฝนดีย่อมมีฤทธิ์